สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานอาซีบูรพานะครับ วันนี้มาทำรีวิว รถกระบะติดเครื่องเสียงนะครับ หลังกระบะ2ดอกนะครับ อีซูดีแม็กออนิวสีขาวนะครับ ฝากระโปรงลายแคปล่าแบบนี้นะครับ พร้อมแต่งล้อแม็ก นะฮะ VIP นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดเพลงฟังกันนะครับ เราจะมาฟังพลังเสียงนะครับ
Vibes of the club night. Dig this.
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ กับรถพลังเสียงนะฮะที่ออกแบบมา ครับเน้น คุณภาพเสียงนะครับ แล้วก็เน้นความแข็งแรงนะฮะ ในการใช้งานสามารถวิ่งได้จริงนะครับ สามารถเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยนะครับนะฮะโดยที่ การติดตั้งระบบเครื่องเสียงที่แข็งแรงนะครับ มีน็อตยึด ทุกจุดนะฮะ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สุดคุ้มครับราคาประหยัดนะครับ ชุดแต่งแบบนี้เต็มๆแบบนี้นะฮะราคาไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ แบบนี้นะฮะล้อแม็กด้วยนะครับ ครับผมรุ่นนี้นะฮะเป็น รถดิฟนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มีระบบเทอร์โบนะฮะรองรับแบตได้2ก้อนนะครับ นะฮะส่วนวิทยุเครื่องเสียงนะฮะ อ่าน memory card ได้นะครับ แล้วก็อ่านแฟลชได้นะครับ เชื่อมต่อ เป็น AUX นะฮะ Line in นะครับต่อเข้าโทรศัพท์ได้นะครับ นะสามารถเป็นขยายเครื่องขยายใช้ภายในบ้านนะครับ ที่ มี พลังเสียงที่ สุดยอดมากครับนะฮะ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจจะซื้อสินค้า ของเรานะครับ ติดต่อโดยตรงนะฮะ 0870448474 นะครับ บริการจัดส่งสินค้าทางพัสดุ ไปรษณีย์นะฮะเป็นระบบ EMS นะครับ สวัสดีครับ